สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Love ที วี ทีวีที่มีแต่ความรักความปรารถนาดีถึงคุณผู้ชมนะครับวันนี้พบกับผมสุพันธ์โสนชัยช่วง ทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมคุณผู้ชมครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้นพัฒนาการตัวเองเนี่ยไปอย่างเร็วและก็แรงมากๆนะครับแต่รู้ไหมครับว่าโรคหนึ่งที่มันคู่กับสังคมไทยมาตลอดและก็ไม่เคยห่างหายกันเลยนั่นคือในเรื่องของโรคเบาหวาน คุณผู้ชมครับวันนี้ครับ แขกรับเชิญของเราไม่ใช่มีเพียงแค่โรคเบาหวานอย่างเดียวมีทั้งความดันซึ่งเป็นโรคที่ฮอตและฮิตอยู่ในปัจจุบันนะครับที่สำคัญอีกพออายุเลยผ่านไประยะหนึ่งจะมีปัญหาในเรื่องของความเสื่อมต่างๆวันนี้ท่านนี้ครับมีเข่าเสื่อมเข้ามาด้วย คุณผู้ชมครับถ้าท่านเป็นโรคเหล่านี้อยู่นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนวันนี้มีคำตอบให้ที่นี่นะครับว่าเขาทำอย่างไรถึงมีสุขภาพแข็งแรงวันนี้แขกรับเชิญพร้อมแล้วที่จะพบกับคุณผู้ชมครับคุณไพรัตน์ควรชมครับสวัสดีครับ
ครับ
ป๋าไพรัตน์ควรชมนั่นเองขออนุญาตเรียกป๋านะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบย่างหกสิบเอ็ด
หกสิบย่างหกสิบเอ็ดปีเกษียณออกมาหมาดๆเลยนะฮะ
เกษียณ เกษียณเมื่อสามสิบกันยา
เกษียณโทษนะฮะทำงานที่ไหนนะครับ
การบินไทยครับ
การบินไทยนะคุณผู้ชมครับเป็นงานที่ผมใฝ่ฝันมามากเลยนะฮะในชีวิตอยากจะเป็นคืออยากจะ บินฟรีนะฮะ
ครับ
วันนี้นะฮะข้าราชการนะฮะพลเรือนต่างๆนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพต้องฟังและก็ต้องชมนะฮะต้องติดตามดูนะครับเพราะอะไรครับวันนี้ป๋าจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องของสุขภาพป๋าภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะครับ
อ่างทองครับ
จังหวัดอ่างทองแต่ย้ายมาอยู่กรุงเทพไหม
ครับ ย้ายแล้วครับ
ย้ายมาอยู่กรุงเทพภูมิลำเนาบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนั่นเอง
ครับ
นะครับ ป๋าปีนี้อายุหกสิบย่างหกสิบเอ็ดก่อนหน้านั้นเห็นบอกว่าเป็นโรคเนี่ยมันหลายโรคมากเลยที่ผมเอ่ยเอ่ยไปเนี่ยถูกตกถูกต้องหมดไหม
ครับ
เบาหวานเป็นมากี่ปีป๋า
สิบปีครับ
เบาหวานสิบปี อะไรอีกนะความดัน
ความดันก็ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงเป็นมากี่ปี
ก็ ประมาณห้าปีเพิ่งรู้
เห็น เห็นเขาบอกว่าเป็นของแถมด้วยเนี่ยมันใช่ไหม
ครับ ครับ
เป็นของแถมที่มาจากเบาหวาน
ครับ
แล้วก็เข่าเสื่อมเป็นมากี่ปี
โอ้ ประมาณห้าหกปีได้เพิ่ง
ประมาณ
เพิ่งรู้
ห้าหกปี
แต่มันปวดเข่าด้วยว่าบอกไม่ถูกว่าเอ๊ะปวดเพราะเหตุอะไร
อื
ทีนี้มันไปหาหมอหมอว่าเข่าเสื่อม
ม กลับไปหาหมอหมอบอกเข่าเสื่อมคือตอนแรกนี่ปวดอย่างเดียวปวดขนาดไหนป๋า
ปวดอย่างเดียว ปวดว่าไม่อยากไปทำงาน
ไม่อยากทำงานเลย
ครับ
เดินขึ้นเดินลงบ้านนี้ได้ไหม
ก็ได้แต่ก็ยกขยัก
แต่มันก็ยกขยัก เบาหวานที่บอกว่าเป็นมาสิบปีเนี่ยน้ำตาลเคยขึ้นสูงสุดเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบสาม
สองร้ ห้าสิบสาม เป็นมาอย่างนี้สิบปี เมื่อ
มันก็ขึ้นลงอีก
ขึ้นขึ้นลงลงอีกรักษาอย่างไรครับเมื่อก่อนครับ
ครับ ก็รักษาที่โรงพยาบาลวิภาวิภาที่
ครับ
กับกับ วิภาพอไปรักษาทีก็สามพันฝ่าสี่พันฝ่า
ครับ
ทีนี้ว่าเอ๊มันไม่ถูกนะระเบิดได้นิดหน่อยเอง
อืม
แล้วก็ไปรักษาหมอพระ
ครับ
ย้ายย้ายเอ่ยวัดเลย
หมอ อ่าไม่ต้องเอ่ยวัดนะฮะรักษาหมอพระพูดง่ายๆก็คือแผนปัจจุบันเนี่ยเรารักษามาแล้วจากโรงพยาบาล
<laughs> ว่า ว่า กับหมอพระ
แล้วก็ แผนโบราณก็คือเป็นยาหม้อยาต้มไหม
เดี๋ยวต้มเดี๋ยวต้มเดี๋ยวต้ม
ยาต้มนะฮะ ตัวไหนตัวนี้รักษากี่ปีกี่เดือนกี่หม้อเอา
ประมาณสิบห้าหม้อแล้วก็
โอ้โห
ก็เลิกหม้อหนึ่งให้
หม้อหนึ่งได้กี่วัน
กิน เจ็ดวัน
หม้อหนึ่งเจ็ดวันสิบห้าหม้อคุณผู้ชมครับต้องเฝ้ากับการต้มอยู่ตลอดเวลา
ครับ
กับตัวนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นสิบห้าหม้อแล้วอาการเป็นยังไง
โอ้ ใจมันห่อเหี่ยว
ใจ
พอพอพอทาน
ทำไมถึงห่อเหี่ยวปะ
พอทานพอทานแล้วมันทานข้าวไม่ได้แล้วมันจะผอมลงผอมลง
ทำให้เราเบื่ออาหารไปเลย
เบื่อเลย
นี่คือยาหม้อ
ยาหม้อ แล้ว
จากพระ
จากพระ
เอาละ รักษาแผนปัจจุบันรักษายาหม้อแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
เออแล้วสามมะลุมมะลุมก็เขาให้มากิน
มะรุมก็คือเป็นผลไม้สมุนไพรไทยของเรานี่เองนะครับ
ครับ ทีนี้กินแล้วมันเราไม่รู้ว่าเชื้อราจะมีหรือเปล่าเราก็ต้อง
ครับ
กินมาประมาณห้า
ในกระบวนการผลิตเขาสะอาดหรือเปล่า
ห้ากระปุก เราไม่ทราบ
ห้ากระปุก
ห้ากระปุกกระปุกละร้อยบาท
อาการเป็นยังไง
ก็ไม่ดีขึ้น
ก็ยังไม่ดีขึ้น
ไม่ดี เลยเลยเลยเลิก ไปเลิก
เลยเลิก
ก็มาเจอประสิทธิ์สุดสวยก่อน
ประสิทธิ์สุดสวยคือคนที่แนะนำ
ทำงานด้วยกัน ครับ
ให้รู้จักกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม
ครับ ครับ
ทำงานที่ไหนครับคุณประสิทธิ์
อยู่การบินไทยเหมือนกัน
การบินไทยเหมือนกันแนะนำให้มารู้จักตอนแรกเชื่อไหม
ครึ่งครึ่งกลางกลาง
ชีวิตนี้ฉันก็รักษามาทุกอย่าง
อ่า
ยาหม้อยาต้มยาพระเอามาหมดแล้ว
มาหมดแล้วมันใจมัน
โรงพยาบาลก็เอาหมดแล้ว
หมดแล้วใจมันเริ่มเริ่มห่อเหี่ยวแล้ว
โทษนะป๋าเคยคิดอย่างนี้ไหมว่าเพราะหลายๆคนก็จะคิดว่าถ้ายาไอ้ตัวนี้ดีเนี่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อเนี่ยนะเหมือนของของของเราที่กำลังพูดถึงเนี่ยมันดีโรงพยาบาลคงเจ๊งไปหมดแล้วเคยคิดในใจไหม
เคยคิด
เคยนะ
เคย
เหมือนกันครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านก็คงจะไม่แปลกเหมือนกันวันนี้เวลาเพื่อนมาแนะนำให้ดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมตอนแรกไม่เชื่อ และ
ตอนแรก
และทำอย่างไรถึงกล้าเอามาดื่ม
ก็บอกผมชื่อชื่อเล่นชื่อไม้บอกพี่ไม้อยากหายไหมเบาหวานอะอยากที่ใครๆก็ไปก็อยากตอนนั้นผมพกเงินไปหมื่นบาท
ครับ อืม ครับ ครับ
เขาบอกสมัครเลย
ครับ
ผมก็
สมัครหมายถึง
สมัครให้มาบริษัทเตรียม
สมัครสมาชิกไป
ไปครับแล้วก็ให้ตังค์เข้าไปแล้วอีกสองวันเขาพยายามมาให้แต่
เอายามาให้
สี่ขวด
สี่ขวด
สี่ขวดแล้วก็ไปกินรู้สึกว่าเออครึ่งขวดแรกมันก็ร่างกายก็
กลับมาเริ่ม
หายใจหายใจโล่งอกเออรู้สึก
เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มเบาเนื้อเบาตัวขึ้น
เบาครับรู้สึกว่าร่างกายที่ว่าเราเคยตื่นแล้วมันเพลียเพลียมันก็หายไปเออก็ดีก็บอกบอกลูกบอกเมีย
ครับ ครับ
บอกให้มันกินบอกบอกพี่กินไปก่อน
อืม บอกลูกบอกเมียว่าเราดื่มยาน้ำสมุนไพรตัวนี้เนี่ยฮั้วลักเซียมเนี่ยอาการเราเริ่มดีขึ้น
ครับ
อาการเหนื่อยอาการอ่อนอาการล้าอาการเพลียต่างๆพอเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราไม่ล้าไม่เพลียอาการเริ่มดีขึ้น
ครับ ครับ
เลยเล่าสู่
เราสู่ให้ให้ครอบครัวฟังก่อน
ภรรยาฟัง ให้ครอบครัวฟัง ตอนนั้นเขาก็บอกว่าให้พี่ทานไปก่อน
ค้านไปก่อน
ตัวเองมารู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นมากๆตอนไหนครับดื่มไปกี่ขวดครับ
ประมาณขวดหนึ่งรู้สึกว่า
ประมาณหนึ่งขวด
ตอนเช้าตื่นมาไปทำงานตอนนั้นยังทำงานอยู่รู้สึกว่าร่างกายไม่ไม่เพลียไม่โหยแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ครับ ไม่เพลียไม่โหยแล้วแล้วแล้วไอ้ที่ปวดขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ไอ้ปวดขาตอนนั้นก็ได้ได้ได้ผลด้วยรู้สึกว่าขึ้นบันไดรู้สึกว่าไม่ปวด
ได้ผลด้วยไหม เบาลง
เบาลง
อาการปวดเบาลงแต่เดินขึ้นเริ่มคล่องขึ้นตัวขึ้น
เบาลง ครับ
ความดันได้ไปตรวจไหม
ความดันก็ไปตรวจกับพร้อมโรคเบาหวานเพราะ
พร้อมกับเบาหวานตอนนั้นน้ำตาลเท่าไหร่ครับตอนที่เราไปตรวจหลังจากที่เราดื่มไปแล้ว
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบจากร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยสามสิบเหลือร้อยแปดสิบนะฮะตอนนั้นดื่มไปประมาณขวด
สองร้อย ครับ ครับ เกือบสองขวด
เกือบสองขวดนะเกือบสองขวดและเห็นบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะคุณพ่อได้อย่างเดียว คุณลูกก็ได้ด้วย
ครับ
นี่คืออานิสงส์หรือเปล่าตอนแรกบอกบอกบอกให้คุณพ่อดื่มไปก่อน
ที่ ครับ
ทำอะไรทำอย่างไรมาอย่างไรคุณลูกถึงได้มาดื่มมาทานได้คุณลูกเป็นอะไรอยู่ครับ
คือลูก ทำงานที่มันคลอง
ทำงานที่ห้างมาบุญครองคุณ
ชั้นสี่
ชั้นสี่คุณลูกเป็นอะไรนะครับ
คุณลูกก็เป็นริดสีดวง
ลิซิดวง
แล้วก็ตอนมีเมนเนี่ยบวชนอนกลิ้งเลยบอก
โอ้โหนี่คือเป็นปัญหาหนักของสุภาพสตรีนะครับผู้ชมครับบางคนเป็นไข้ทับฤดูแบบรุนแรงมากๆบางคนที่ปวดมากๆเอาคุณลูกหนึ่งคือมีประจำเดือนแล้วก็ปวด
ปวด
โทษนะครับมีเมนเนี่ยฮะแล้วก็ปวดมากๆสองก็คือเป็นลิซิดวงทวาร
ปวด ริดสีดวง เขาไม่ได้บอกผมเขาบอกภรรยาผมบอกเมียผมว่า
ครับ
เนี่ยลองกินดูที่เก้าไม่เอาสิบไม่เอา
ครับ ครับ
เขาหาว่าเอายาอะไรมาให้เขากินก็ไม่รู้
ครับ
ทีนี้เขาปวดมากบอกลองกินกินสิบห้าวันไอ้ริดสีดวงเนี่ยออกมาเป็นยวงเลย
ครับ ครับโอ้โห
แล้วก็บอกว่าให้ผมตั้งเป็นศูนย์เลยบอก
ครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้ว
จะให้เป็นศูนย์จำหน่ายยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมเลย
ครับนี่ผม
นี่คือคุณลูกเป็นคนบอกเอง
คนบอกเอง
หลังจากที่ตัวเองทานไปโทษนะคุณลูกทานไปกี่วันอาการเริ่มดีขึ้น
ประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันเองอ่ะหมอหรือเปล่าปะ
ครับผมก็ไม่ ผมก็ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อลูก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่คุณลูกเป็นคนพูดเอง
พูดเอง
นะครับแหมเสียดายนะคุณผู้ชมครับว่าวันนี้ถ้าคุณลูกอยู่จะได้เข้ามามานั่งคุยกันนะครับว่าดีขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับฤทธิ์ดวงของลูกดีขึ้น
ดีขึ้น
การปวดเมนเป็นยังไง
หายปวดไปทิ้งเลย
เป็นปิดทิ้งเลยเหรอ
ครับแล้วได้บอกให้ผมตั้งศูนย์
ครับให้คุณพ่อตั้งศูนย์แล้วคุณพ่อว่ายังไงครับ
ว่าเฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเลยเลยไม่ได้ตั้งศูนย์ว่าใครจะมาขอยามาซื้อยาเนี่ยผมจะไปที่ศูนย์รังสิต
ครับอ๋อก็จะไปซื้อที่โน่น
ครับ
เอาล่ะนะครับวันนี้ คุณพ่อมีสุขภาพดีมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่ดื่มยาน้ำสมุนไพรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นี่นะครับเปลี่ยนจากตัวเดิมเปลี่ยนจากเมื่อก่อนไหมแตกต่างจากเมื่อก่อนมากน้อยแค่ไหนครับ
แตกต่าง
ตอนนั้นตอนตอนนั้นเป็นอย่างระดับนี้ตอนนี้ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ตอนนี้เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ออกออกผมออกวิ่ง
เก้าเก้าหรือร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมออกวิ่งก็ไม่เหนื่อยจะทำอะไรก็ไม่เหนื่อยผมผมตัดหญ้าก็ไม่เหนื่อย
ครับ ครับ ก็ไม่เหนื่อยกลับมาแข็งแรงแข็งแรงปกติเลย
แข็งแรง
ถ้าคุณผู้ชมนะครับที่ชมรายการอยู่ทางบ้านเรานะครับมีปัญหาเหมือนป๋านะครับเป็นเบาหวานเป็นความดันแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของ
เข่าเสื่อม
เข่าเสื่อมแล้วก็เหมือนกับคุณลูกด้วยมีริดสีดวงทวารและ ปวดท้องเมน
ปวดท้องเมน
ฝากถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ครับ ใครที่ มีโรคประจำตัวแบบผมแบบลูกสาวผม ขอให้มาลองดื่มฮั้วลักเซียมสักครั้งนะครับมันไม่เหลือบาปฝ่าแรงแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าชีวิตเรายังมีค่าอีกเยอะ
ครับ
ยังหาเงินอีกเยอะเพราะขวดหนึ่งก็ได้เกือบเกือบเดือนแล้วเดือนฝ่า
ครับ
ฮะ
เอาล่ะนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วมาดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมของเราและสุดท้ายนะครับกลับมามีสุขภาพแข็งแรงวันนี้ครับรายการหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้เลยจริงๆน่าเสียดายนะฮะมีหลายโรคที่อยากจะคุยกันต่อนะครับแต่ว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับป๋านะครับป๋าไพรัตน์นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับนะฮะที่มาร่วมรายการของเราคุณผู้ชมครับรายการดีๆอย่างนี้นะครับเราพบกับคุณผู้ชมทุกวันนะครับรายการ Love ที วี ทีวีที่มีแต่ความรักกับคุณผู้ชมวันนี้ครับผมสุพรรณโสรชัยเวลาหมดหมดเวลาแล้วขอลาคุณผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ